ษนะคะ มากันตั้งสองคน ทำไมให้มาแค่ซองเดียว
อ้าว ฉันก็ไม่รู้หรอกค่ะ ว่าห้ามไม่ให้มาสองคน
นี่คุณสองคนจำผมไม่ได้เหรอครับ
โอ้ยลุง สภาพแบบเนี้ยที่ไหนเขาจะรับเขาทำงาน ไม่ได้
เอ้ยขอกินข้าวหน่อยครับไม่มีเงินกินข้าวแล้ว ข้าวก็คันด้วย คุณครับ ขอเงินกินข้าวหน่อยครับหิวข้าวมากเลย
โอ้ยลุง มีมือมีตีนครบเนี่ยก็ไปทำมาหากินเองสิ คนพวกนี้มันยังไงกันนะทำตัวให้ดูน่าสงสารที่แท้ไอ้พวกหลอกลวงทั้งนั้นแหละ
ผมไม่ได้หลอกลวงนะครับผม ไม่มีตังค์กินข้าวจริงๆเนี่ยไม่ได้กินข้าวมาหลายวันจนไม่มีแรงจะเดินนะครับ ผมสัญญาถ้าเกิดผมมีแรงผมจะกลับไปทำงานนะครับ
โอ้ยลุง สภาพแบบเนี้ยที่ไหนเขาจะรับเขาทำงาน ไม่ได้ดูสภาพตัวเองเลย
โอ้ยปวดท้องจังเลย
เออ คุณลุงคะ เป็นอะไรหรือเปล่าคะเนี่ย
คือผม ไม่มีเงินกินข้าวมาหลายวันแล้วผมปวดท้องมากเลยครับ
แล้วนี่ บ้านคุณลุงอยู่ไหนคะ แล้วมีญาติไหมคะ เดี๋ยวเปิ้ลพาไปหาญาตินะคะ
ผมไม่มีบ้านแล้วครับ ผมต้องอาศัยอยู่ตามถนน เก็บของเก่าขาย แต่ว่า 2-3 วันวันนี้ไม่มีตังค์กินข้าวเลยครับผม ปวดท้องมากเลยครับ
เออ งั้น เออ คุณลุงคะงั้นเอานี่ไปก่อนแล้วกันนะคะ
ขอบคุณมากนะจ้าหนู แล้วหนูไม่รังเกียจลุงเหรอ
ไม่รังเกียจหรอกค่ะ คนเราอ่ะต้นทุนชีวิตไม่เท่ากัน มีอะไรช่วยได้ก็ช่วยอะค่ะ
แล้วหนูทำงานอยู่แถวนี้เหรอ
ใช่ค่ะ เปิ้ลทำงานอยู่บริษัทข้างๆนี้เองนะคะ
อ๋อ
ยังไงก็เอาเงินนี้ไปซื้อข้าวข้างๆบริษัทนี้ก็ได้นะคะ เขาใจดีแล้วก็แถมยังให้เยอะด้วยนะคะ
อ๋อขอบใจมากนะหนูขอให้เจริญเจริญในหน้าที่การงานนะ
สาธุค่ะ งั้นเดี๋ยวหนูเข้าไปทำงานก่อนนะคะหนูพอดีหนูรีบ
จ้าจ้า
ค่ะ
โอ้ย สวยแล้วยังใจดีอีก โอ้ย
ฮัลโหลค่ะคุณพ่อ
เปิ้ล อาทิตย์เนี่ย หนูต้องไปคุยงานกับลูกค้าที่สิงคโปร์แทนพ่อนะ พ่อติดงานอีกที่หนึ่งนะ ลูกเตรียมเอกสารอะไรให้เรียบร้อยด้วยล่ะ
คุณพ่อคะแต่ว่าเปิ้ลน่ะไม่เคยไปคุยงานที่สิงคโปร์เลยนะคะให้เปิ้ลไปคนเดียวเหรอคะ
ถ้าไม่ลงมือทำ แล้วเมื่อไหร่จะทำได้ล่ะลูกฮะ ตอนเนี้ยเปิ้ลก็เป็นผู้บริหารแล้วนะเปิ้ลต้องทำได้ทุกอย่างนะลูก
เออ ค่ะคุณพ่อ เชิญเลยค่ะ
ขออนุญาตค่ะคุณเปิ้ล
ค่ะ มีอะไรเหรอคะคุณปา
มีจดหมายถึงคุณเปิ้ลค่ะ
เออ เดี๋ยวนี้เขายังใช้จดหมายกันอยู่อีกเหรอคะ
นั่นสิคะปาเห็นตอนแรกเนี่ยยังงงอยู่เลยค่ะ
บัตรเชิญงานเลี้ยงบริษัทมายาเหรอ อืม สงสัยจะเป็น เพื่อนคุณพ่อมั้งคะ
น่าจะเป็นไปได้นะคะบริษัทนี้เพิ่งมาเปิดใหม่อยู่ท้ายซอยแล้วนี่เองค่ะ
เออคุณปาคะ เดี๋ยวคุณปาช่วยไปเป็นเพื่อนเปิ้ลหน่อยได้ไหมคะ พอดีว่าเปิ้ลเข้าสังคมไม่ค่อยเก่งนะคะ
ได้เลยค่ะยินดีมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
งั้นปาขอตัวก่อนนะคะ
ค่ะ
คุณทองอินครับ เดี๋ยวรบกวนฝากเอาน้ำมาวางเพิ่มด้วยนะครับ แล้วก็ของกินตรงเนี้ยในครัวถ้าเตรียมพร้อมหมดแล้วเดี๋ยวเอามาวางได้เลยนะครับ
น่าจะห้องนี้นะคะคุณเปิ้ล
ค่ะ อ้าว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่คุณเปิ้ลจากบริษัทตาทิพย์จำกัดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพอดีว่าฉันได้รับเชิญจาก บริษัทมายากรุ๊ปนะคะ
มาถูกงานแล้วครับ ทางบริษัทมายาเนี่ยเป็นเกียรติมากเลยนะครับที่คุณมาร่วมงานกับเราอะ
เพื่อนก็ยินดีค่ะว่าแต่นี่เป็นบริษัทของเพื่อนคุณพ่อใช่ไหมคะเนี่ย
ครับ ไม่น่าใช่นะครับ เพราะเจ้าของบริษัทมายาเนี่ยเขาบอกว่าทั้งชีวิตของเขาเนี่ยแทบจะไม่ค่อยมีเพื่อนเลยนะครับ
อ้าวแล้วคุณคือ
อ่ะสวัสดีครับผมลืมแนะนำตัว ผมชื่อเบนครับเป็นผู้จัดการของบริษัทมายาครับ นั่นเองครับท่านประธานมาแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
เอ๊ะ ทำไมหน้าคุ้นจังเลยอ่ะ
นั่นสิคะ หน้าคุ้นมากเลยอะค่ะ
นี่คุณสองคนจำผมไม่ได้เหรอครับ
โอ้ยลุง สภาพแบบเนี้ยที่ไหนเขาจะรับเขาทำงาน ไม่ได้ดูสภาพตัวเองเลย
คุณลุงคะงั้นเอานี่ไปก่อนแล้วกันนะคะ
ขอบคุณมากนะจ้าหนู แล้วหนูไม่รังเกียจลุงเหรอ
ไม่รังเกียจหรอกค่ะ คนเราอะต้นทุนชีวิตไม่เท่ากัน มีอะไรช่วยได้ก็ช่วยอะค่ะ
ใช่คุณลุงที่เป็นขอทานอยู่ข้างถนนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นี่คุณลุงจริงๆเหรอคะเนี่ย โห นี่คุณลุงเป็นถึงประธานบริษัทเลยเหรอคะ ว่าแต่ทำไมคุณลุงถึงได้มาเป็นประธานบริษัทได้ล่ะคะเนี่ย
ผมไม่เคยลืมความมีน้ำใจของหนูในวันนั้นเลย เหรียญ20 เหรียญในวันนั้น ได้เป็นแรงบันดาลใจให้ผมได้เปลี่ยนชีวิต ผมได้รับโอกาสทำงานเล็กๆและใช้ความขยันหมั่นเพียร จนมีธุรกิจขึ้นมานี่ครับ
โห นี่คุณลุงสุดยอดมากเลยนะคะเนี่ย
คุณลุงคะ หนูต้องขอโทษนะคะ ที่เคยพูดจาไม่ดีแล้วก็ดูถูกคุณลุงไว้วันนั้นนะคะ
ไม่เป็นไรครับ คนเราทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์คิดแล้วก็พูดตามมุมมองของตัวเองครับ
คุณทีเนี่ยเป็นผู้บริหารที่ผมไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนเลยครับแกใจดีมากเลยนะครับ แกให้เงินโบนัสพนักงานเนี่ยทุกๆ3 เดือนเลยนะครับ แถมแกให้พนักงานเนี่ยกลับบ้านเวลาไหนก็ได้ครับแต่มีข้อแม้อย่างเดียวคือต้องทำงานให้เสร็จครับ
นี่แหละค่ะผู้บริหารตัวจริง ว่าแต่นี่คุณลุงรู้ได้ยังไงคะว่าเปิ้ลทำงานอยู่ที่บริษัทนี้นะคะ
เชิญครับท่านประธาน
ขอบใจมาก เอ๊ะผู้หญิงคนนั้น
ท่านประธานมีอะไรหรือเปล่าครับ
ก็ผู้หญิงที่เดินผ่านเมื่อกี้นี่ไงเบนพอจะรู้จักไหม
อ๋อรู้จักครับ นั่นคุณเปิ้ลเป็นลูกของคุณบอยเจ้าของบริษัทตาทิพย์ครับ บริษัทเขาอยู่ต้นซอยเรานี่เองนะครับ เดี๋ยวผมว่ารอเข้าประชุมกันดีกว่าครับ
ครับครับ
เชิญครับ
หนูเองก็เก่งเหมือนกันนะ เป็นลูกคนรวย ทั้งที่เมื่อ20 ปีที่แล้วเนี่ยยังเป็นเด็กฝึกงานอยู่เลย
คุณพ่อเปิ้ลเนี่ยบอกไว้ว่าการที่เราจะเป็นเจ้าคนนายคน ต้องเริ่มจากศูนย์ก่อนนะคะ ยังไงก็ยินดีกับคุณลุงด้วยนะคะ
เช่นกันครับ งั้นผมขอกล่าวอะไรสักหน่อยนะ ที่ผมเชิญคุณเปิ้ลมาในวันนี้เนี่ย เพราะว่าผมอยากจะกล่าวขอบคุณ ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ให้โอกาสผม ในวันที่ผมไม่มีอะไรเลย แล้วในวันนี้เนี่ยผมจะเชิญคุณมาเพื่อจะกล่าวขอบคุณจากใจจริงๆครับ
มีคนอยู่ไหมนะ
มีใครอยู่ไหมครับ
มีไหมล่ะพี่ อ่ะ มาพอดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ใช่คุณตองหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
พอดีว่าผมกับแฟนจะแต่งงานกันอาทิตย์หน้าครับ ก็เลยเอาการ์ดมาเรียนเชิญคุณนะครับ เห็นว่าเป็นเพื่อนบ้านกัน
ขอบคุณนะคะ ที่อุตส่าห์มาเชิญ
เรียนเชิญนะคะ มื้อค่ำเป็นบุฟเฟ่ต์ค่ะ
ได้ค่ะ คุณวาวา แล้วก็คุณเอกพงษ์เนาะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ได้ค่ะ เดี๋ยวต้องหาชุดไปงานแต่งแล้วเนาะ
อ้าว
พ่อ
ตอง แล้วไม่ซื้อกับข้าวอะไรมากินตอนเย็นเหรอลูก
ไม่หรอกค่ะพ่อ พอดีวันนี้อ่ะมีงานแต่ง เดี๋ยวหนูจะพาพ่อไปกินข้าวที่งานแต่ง
งานแต่งใครอ่ะ
เพื่อนบ้านเรานี่เอง เขาเป็นเพื่อนบ้านคนใหม่ เดี๋ยวพ่อไปแต่งตัวเลยไป
ได้ได้ได้
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณมากเลยนะคะ ที่เป็นเกียรติมาร่วมงานของเรา
ยินดีด้วยนะคะ คุณทั้งสองคน
ยินดีด้วยนะครับ ขอให้มีความสุขมากนะหนู
ขอบคุณ
พอดีว่าพาพ่อมาด้วยอะค่ะ <laughs> นี่นะคะซอง
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ งั้นเดี๋ยวเชิญรับทานอาหารด้านในนะครับ
ขอบคุณนะคะ
นี่พี่ ให้มาซองเดียว แต่มากันตั้งสองคนอะแบบนี้เราไม่ขาดทุนแย่หรอ
ไม่เป็นไรนะนิดหน่อยเอง
ได้ยังไงล่ะ
โอ้พ่อ วันนี้เขาจัดงานดูใหญ่โตจังเลยเนาะ
น่าภูมิใจนะลูก
ใช่เดี๋ยวก็อยากจะแต่งเหมือนกัน
หาเจ้าบ่าวได้หรือยังอ่ะ
อื้อหือ
ขอโทษนะคะ มากันตั้งสองคน ทำไมให้มาแค่ซองเดียว
อ้าว ฉันก็ไม่รู้หรอกค่ะ ว่าห้ามไม่ให้มาสองคน พอดีฉันเห็นว่าจัดงานแถวๆบ้านฉันอะฉันก็เลยพาพ่อมาด้วย
ถ้าจะมาสองคนต้องเพิ่มอีกซองค่ะ แค่ค่าอาหารเนี่ยก็หัวละพันแล้วอะนี่เล่นมากันสองคนแต่ใส่มาแค่1,000มันจะไปคุ้มอะไร
เออ งั้นเดี๋ยวพ่อกลับบ้านก่อนก็ได้นะลูก
ไม่ต้องพ่อ
วาวาทำไมคุณพูดแบบนั้นกับแขกล่ะ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ
ก็มันจริงนี่พี่เอกเราเสียตังค์จัดงานตั้งหลายตังค์อะ
ถ้าคุณจะจัดงานเพื่อหวังรวยนะคะคุณก็ไม่ต้องจัดหรอกนะและอีกอย่างนะคะฉันกับพ่อน่ะ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมางานของคุณด้วยซ้ำ เพราะว่าฉันไม่สนิทกับคุณ
ผมต้องขอโทษดีๆนะครับ
ปกตินะฉันไม่สนิทกับใครฉันก็ใส่แค่500 บาท ฉันมา2 คนฉันก็ใส่1,000 บาท แล้วไงอะ ค่าใช้จ่ายงานของคุณอะเท่าไหร่ฉันก็ไม่รู้หรอกนะคะ ไปพ่อ กลับบ้านไปกินข้าวที่บ้านกัน อ๋อ ขอซองคืนด้วยค่ะ
เห็นไหมคุณ เราเสียทั้งซองเสียทั้งเพื่อนบ้านเลยเนี่ย